แล้วเราก็ขายในคลองค่ะ มันเป็น
โตดี
เหมือนรายได้เสริมให้กับ คือเป็นพี่น้องกันค่ะเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกัน และตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นการเอื้อ ค่ะ
เอาละค่ะ
ค่ะก็ถึงเริ่มต้น
ปัญหาเวลาที่เกิด
ใช่ค่ะปัญหาก็คือหนอนผีเสื้อ
เราเชื่อ
ค่ะอันนี้เดี๋ยว
เขาไข่แล้วเป็น
ใช่ค่ะ ก็คือขั้นตอนแรกเลยค่ะ
อ่า
ขั้นตอนแรก เอากะละมังเจาะรูให้สูงที่สุด
อืม
เพื่อรักษาน้ำล้น
อืม
เวลาฝนตกมา น้ำมันจะล้นออกไปเดี๋ยวแหนแดงมันจะไปอยู่ข้างกะละมัง
อืม
ก็คือเจาะรูให้สูง
จะระบายน้ำอ่า
ค่ะ แล้วก็ ให้เอาน้ำธรรมดา น้ำประปา น้ำบ่อ น้ำบาดาล น้ำฝน น้ำอะไรก็ได้
อ่า
ใส่ลงไปค่อนกะละมังก่อน
อืม
ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ ใส่ไปค่อนกะละมัง
อ่าใช่
อันนี้คือตั้งกระจายเอาไว้เลย ส่วนถังใหญ่ เอาขี้วัวครึ่งถุง
อืม
ครึ่งกระสอบอะค่ะ เอาขี้วัวครึ่งกระสอบ
อ่า
ไม่ต้องถึงครึ่งก็ได้ แบ่งสี่ก็ได้
อืมมาก
ใส่ไปในถังแช่
อืม
แล้วเอาน้ำใส่ไปให้เต็มถัง
อืม
เอาทรายอะเบตใส่ไป1ช้อนชา
กันใจยุงไข่อืม
ป้องกันยุง ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ ให้แช่แล้วใส่น้ำไปให้เต็ม
อืม
พอตอนเช้ามามันจะมีคราบฟองอากาศ มีผง มีเศษ ข้าว มีใบ มี
หญ้าเยื่อฟาง
อะไรต่าง
ตักออกให้หมด
ๆไล่กวาดออกให้หมด ให้เหลือแต่น้ำใสๆ
อืม อืม
พอมันเหลือแต่น้ำใสๆ ให้เราตักเอาน้ำเนี่ย2ขันอาบน้ำเรา มาผสมใส่กับในน้ำ
อืม
ที่เรา แยกกระจายเอาไว้แล้ว แล้วทีเนี้ยถ้า1คืน ถ้าเราทิ้งไว้อีก1คืน ไอ้ตัวที่เป็น ขี้วัวมันจะลอยขึ้นมา
อืม
เราเอา
ตักออกอีก
กระชอนช้อนคาบออกให้หมด
อืม
แล้วค่อยนำแหนแดง อันนี้แหนแดง7วัน
อืม
แล้วเราค่อยแบ่งแหนแดง ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะ
อ่า
แบ่งแหนแดงแค่1กำมือ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือสมมติว่าผสมเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ทิ้งไว้1คืน ตักคราบฟองออกอีกครั้ง
อืม อืมอืม
แล้วนำแหนแดง1กำมือ
อืม อ่าไปเลย
ใส่ แล้ว มือแตะแตะ
ตบหน่อย อืม
เพื่อให้เขากระจายตัว
อืม
ถ้าเขาจมอยู่ในน้ำแบบนี้
อืม
เขาจะหายใจไม่ออก เขาจะตาย
อืม อืมอืม
ก็คือต้องเอาให้เขา
ขยายขยายแถว
ขึ้นมา
อืม
เวลาใส่คนที่เลี้ยงสัตว์กับเลี้ยงขายต่างกันนะคะ
อ่าฮะ
คนที่เลี้ยงสัตว์หรือเอาไปทำปุ๋ย ใส่ไปเลย 50%
อืม
ใส่ 50% ของพื้นที่
อืม อืมอืม
แต่คนที่เลี้ยงขายใส่ 30% ของพื้นที่
อ๋อเพราะต้องการเป็นปริมาณ
เพราะว่าถ้าสมมุติเราใส่เยอะ
อืม อืม
ดอกมันจะเล็ก
อืมอืม
เพราะว่าอีก7วัน อันนี้คือ7วันค่ะ
แต่มันเต็มแล้วแน่นแล้ว
มันจะเต็มแล้ว แล้วดอกมันจะเล็ก
อืม
ก็เลยต้องใส่แค่ 30% เพื่อให้ดอกมันใหญ่
อืม อืม
รากมันจะหยั่งลงไปในน้ำได้ มันจะแข็งแรง
อืม
ดอกใหญ่ราก
เอ๊ะอืม
ลงน้ำแข็งแรง
ลึกอืม
ก็เลยต้องใส่แค่
30% อ่า
30% แต่คนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไม่จำเป็นว่าจะต้อง ไปเอาเรื่องดอกใหญ่
อ๋อไม่ต้องให้มันสมบูรณ์เต็มที่
ค่ะเพราะว่า
อืม
เขาจะสามารถแบบแน่นฟูขึ้นมาได้เลย
อืม
โดยที่ไม่ต้องว่าต้องเป็นแบบเอาอย่างรากลงไป ค่ะ
อืม
ไอ้ที่เราเอาอย่างรากลงไปให้มันเขาแข็งแรงคือเวลาเราขนส่ง มันจะได้แบบไม่ตายกลางทาง
อืม
ค่ะ
ทนหน่อยได้ทนหน่อย
ฉะนั้น ค่ะคนที่เลี้ยงขายกับเลี้ยงใช้งาน
ต่างกัน
จะต่างกัน
อืม
หนึ่งกะละมังสามารถแบ่งได้4กะละมัง
อืม อืม
แบ่งได้4กะละมังเท่านี้
อืม
แล้วอีก7วัน เขาจะดอกใหญ่ แล้วเขาก็จะ รัศมีของเขาก็จะ
กว้างขึ้น
บานออก
อืม
อีก7วันเขาก็จะเต็ม
อืม
ก็แบ่งได้อีก อีก7 วันเขาเต็มก็แบ่งได้อีก
อืม
อีก 7วันเขาเต็มก็แบ่งได้อีกไปเรื่อยๆ
อืม แน่นตลอดอืม คนดีนะถ้าใส่ดินแต่ไม่ใส่ดิน
คนที่มีดินเยอะอยู่ท้องไร่ท้องนาใส่ดิน แต่คนที่อยู่ในเมือง
ไม่มีดิน
เหมือน เรามีบ้านอยู่ในเมือง อยู่บนดาดฟ้า
อ่า
ถ้าใส่ดินมันลำบาก
ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยถ้าต้องการจะล้างกะละมัง
หาย
ถ้าใส่ดินแล้วล้างกะละมังลำบาก เพราะว่า1เดือนถึง2เดือน เราจะมีการถ่ายเทน้ำเปลี่ยนเอาน้ำใหม่
อืมเป็น
เอาน้ำไปรดต้นไม้ ล้างกะละมังทำความสะอาด แล้วเติมน้ำใหม่ลงไป ไม่ใส่ดินสะดวกและง่าย
เดือนประมาณเดือนหนึ่งนะเดือนถึง 2 เดือนเปลี่ยนน้ำทีหนึ่ง
สัก2 เดือน
แต่ว่ากรณีที่ไม่ใส่ดินน่ะ คือเราจะต้องมั่นใจว่าเราให้ธาตุอาหารเขาพอเพียง
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นมัน
แล้วถ้าเราไม่ต้องใส่ไอ้ตัวเนื้อขี้วัวเลยได้ไหม
เนี่ยค่ะ ไม่ใส่เลย
น้ำเปล่าๆไอ้น้ำหมักเปล่าๆใช่ไหม
น้ำเปล่าๆ
น้ำหมักขี้วัวแต่ไม่มีเนื้อขี้วัวเลยได้ได้
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะถ้าใส่เนื้อขี้วัว
ได้ค่ะเพราะว่าธาตุอาหารอยู่ในน้ำแล้ว
อืม
ค่ะถ้าใส่เนื้อขี้วัว ยุงจะชอบวางไข่
อืม
แต่เราใส่ทรายอะเบตเป็นต้นทางเลย เพื่อให้เขา
ไม่ใช่
กระจายตักมา2ขัน มันมีเชื้อทรายอะเบตปนมาแล้ว
อืม
มันจะช่วยให้ไม่มีสัตว์เล็กๆน้อยๆตามมา
อืม
เนื้อขี้วัวเป็นจุดกำเนิดของสัตว์เล็กๆ ก็คือไม่ต้องใส่
จะมาหมักไอ้ขี้วัวไว้มาเกือบปีกว่าแล้วเกือบ2 ปีแล้วตากไว้ใช้รดต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เอามาใช้ได้สบายเลย
ถ้าต้องการทำปุ๋ยรอให้สัก1 เดือนก่อน
เขาจะขึ้นมาจำนวนเยอะ
แต่ถ้าว่ามีวี่แววว่าฝนตก หนอนจะลงถ้าสมมติว่าสามารถเอาขึ้นได้เอาขึ้นเลย
ขึ้นเลย
เพื่อป้องกันให้หนอนมันลงแล้วค่อยมาแก้ปัญหาทีหลังเรารีบเอาขึ้นก่อน ทำความสะอาดแล้วก็เติมน้ำขี้วัวลงไปใหม่นำแหนแดงลงมาใหม่ ทีนี้เรื่องแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ให้เราแยกเอาไว้ในที่ร่มมากกว่าที่แดด
อืม
มุมเนี้ยเป็นมุมที่มีร่มมากกว่า
อ่า
พอระวางแม่พันธุ์ไว้ตรงเนี้ย
อืม
ใส่ดินลงไป5 เซน เขาจะเซ็ตตัวเขียวอ่อนนุ่มอยู่ตลอดเวลา
ต้องใส่ดินแม่พันธุ์ต้องใส่ดิน
ย้ำว่าแม่พันธุ์ต้องใส่ดินเพราะว่า
อืม
เขาจะมีธาตุอาหารอื่นที่นอกจากขี้วัวนอกจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำหมักชีวภาพ
อ่า อืม
คือจริงๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าเราใส่ไปนะคะ
อืม
มันก็ไม่ได้เกิดผลใดๆถ้ามันไม่มีปุ๋ยในนั้นเพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีหน้าที่ย่อยสลาย
อืม อืม
ทำให้เกิดฮิวมัสเร็วขึ้นกระตุ้นให้รากสามารถดูด
อืม
สารอาหาร ธาตุอาหารในดินในตัวนั้นได้มากขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ใส่ดินก็ไม่ต้องใส่สิ
อะไรนะคะ
มันเราไม่ใส่ดินมันก็ไม่ต้องไอ้เป็นสังเคราะห์แสงก็ไม่จำเป็น จำเป็นไหม
อันนั้นเป็นตัวเสริมค่ะ
ตัวเสริม
คือเขายังไงเขาก็ยังช่วยอยู่ค่ะ
แรงเสริม
มันช่วยได้
ค่ะ
คือเขายังช่วยเขาก็ไม่ได้แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวแต่ว่าแนะนำว่า แม่พันธุ์เนี่ยยังไงก็คือต้องใส่ดิน
อืม ต้องใส่
ให้ดูแลแม่พันธุ์ให้มากกว่าเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตักตัวเนี้ยไปทำปุ๋ยหมดแล้วกะละมังเราว่างเราต้องไปเอาในบ่อแม่พันธุ์มาขยาย เหมือนสมมติว่าเมื่อกี้ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วเราก็ขยายออกไปขยายออกไป
แล้วเอาตัวนี้ไปขยายต่อก็ได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้
แต่มันไม่เหมือนกับแม่พันธุ์ที่เราเลี้ยงไว้
คือแม่พันธุ์เราเซ็ตตัวเขาไว้เขาจะอ่อนนุ่มแล้วเขาจะแบบ
อืม
ไม่มีคือจะไม่ค่อยมีรากเพราะว่าเขาจะขึ้นเป็นชั้นๆๆเลย
อืม
แต่ไอ้ที่เราไปเลี้ยงขยายพันธุ์เราต้องการให้เขา
แต่
กว้างออกรากลงน้ำ
อืม อืม
แล้วพอสัก30 วันเขาจะขึ้นมาเต็ม
อืม
เราก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปไอ้นี่ได้เลย
แค่ใส่แค่นี้เอง
ต้องการแสงแดด
อืม
แต่หน้าร้อนต้องการสแลน
เอากรองแสงหน่อยกรองความ
ไม่ต้องการแดดจ้า
อืม
แดดจ้าคือเที่ยงกับบ่ายเอาสแลนแต่แดดเช้ากับแดดเย็นเอาแสงแดด
อืม
แดดเช้าแดดเย็นดี
อืม
แดดเที่ยงกับแดดบ่าย
แต่ที่มันร้อนไปอืม
แรงไป
อืม
สแลน 50% พอค่ะ
อืม
ถ้าอยู่ในมุมอับแหนแดงจะไม่งาม ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งอากาศถ่ายเทได้แหนแดงจะงามค่ะ
อืม ขอให้มีแสงด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแม่พันธุ์นี่เราก็
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องโดนแดดเลยใช่ไหม
โดนค่ะ
โดนแดด
โดนแดดแต่ว่าเป็นมุมที่เย็นกว่า
อ๋อมันที่เย็น
ต้นไม้
จะไปที่ได้
จะช่วยให้ในเรื่องเย็นกำแพงบ้านจะช่วยให้เย็น
อืม
กำแพงบ้านต้นไม้หรือว่ามุมที่แบบเจอร่มมากกว่าแดดจะช่วยให้เย็น
อืม อืม อืม
อากาศเย็นมันจะเขียวสดมันจะไม่ค่อย ดอกใหญ่แต่ถ้าแดดจะทำให้บานใหญ่
อืม
เนี่ยค่ะ ก็คือความแตกต่าง
อืม
ตอนนี้ก็คือถ้าแบบนี้คือเอาขึ้นตากทำปุ๋ยเลย
นี่ตากทำปุ๋ย
ค่ะ มันจะมีทั้งปุ๋ยพืชสดแล้วก็ปุ๋ยแห้ง
ตากไว้แห้ง
ถ้าตากก็ตาก2แดดถึง3แดด
อืม
แต่ถ้าหน้าฝนมันจะชื้นหน่อยนึง
อืม
ก็คือตากให้เขาแบบผึ่ง
แต่ถ้าทำเป็นปุ๋ยพืชสดเราก็ช้อนไปใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยค่ะต้นไม้ใหญ่
ไม่ต้องตาก
ถ้าผสมดินปลูกแนะนำให้เป็นตากแห้ง
ตากแห้งแล้วสวนดิน
ใช่ค่ะ
แต่จุดประสงค์จะไปทำปุ๋ยจะมากกว่าเพราะเราไม่ได้เลี้ยงสัตว์